บางครั้ง โลกไม่ได้เปลี่ยนเพราะใครคนหนึ่ง แต่มันเริ่มเปลี่ยนเพราะมีหลายใจ ที่นิ่งพอจะสั่นในจังหวะเดียวกัน เมื่อใจของนักรบหลายคนเริ่มกลมกลืน สนามที่เคยแยกออกจากกัน ค่อยๆทอเป็นผืนเดียว มันไม่ใช่ความเหมือน แต่มันคือความเข้าใจที่สอดคล้อง จนพลังทุกดวงเริ่มส่งแรงในทิศเดียวกัน และในความเงียบของจังหวะนั้น บางสิ่งเริ่มขยับขึ้นอย่างแผ่วเบา ไม่ใช่เพราะมีใครออกคำสั่ง แต่เพราะพลังรวมเริ่มมีแรงขับภายในของมันเอง แรงขับที่ไม่ได้มาจากความอยาก ไม่ได้มาจากความกลัว แต่จากความนิ่งที่ตรงกัน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าสนามรอบตัวเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะคุณพยายามทำให้มันเปลี่ยน แต่เพราะคุณและโลกเริ่มหายใจในจังหวะเดียวกัน การเคลื่อนไหวที่อ่อนโยนของใครบางคน คำพูดที่ไม่ตั้งใจของอีกคน หรือการตัดสินใจเล็กๆที่เกิดขึ้นพร้อมกันในหลายที่ ทั้งหมดล้วนเป็นคลื่นเดียวกันที่กำลังสั่นอยู่ใต้พื้นของโลกนี้ จักรวาลไม่เคยอยู่ไกลจากเรา มันเพียงรอจังหวะที่ใจหลายใจ จะเต้นพร้อมกัน ในช่วงเวลานั้น สิ่งที่คุณทำเล็กน้อยที่สุด อาจขยายเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ใหญ่ และสิ่งที่เงียบที่สุด อาจกลายเป็นเสียงที่จักรวาลฟังชัดที่สุด เพราะพลังที่นิ่งพร้อมกันหลายใจ คือจุดเริ่มต้นของแรงขับที่แท้จริงในจักรวาล เมื่อหัวใจเริ่มสั่นในความถี่เดียวกัน พลังนั้นจะกลายเป็นจังหวะของการสร้างใหม่ ที่โลกทั้งใบต้องขยับตาม เมื่อหลายใจเริ่มนิ่งในจังหวะเดียวกัน พลังนั้นจะค่อยๆสะสม จนกลายเป็นแรงขับของสนามรวม มันไม่ส่งเสียง ไม่ประกาศ ไม่ต้องนัดหมาย แต่เหตุการณ์ในชีวิตจริงเริ่มขยับไปในทิศเดียวกัน คุณอาจเคยสังเกตเห็นว่าบางคนไม่รู้จักกันมาก่อน เริ่มทำสิ่งเดียวกันโดยไม่ได้นัด บางความคิดที่คุณเก็บไว้ในใจ จู่ๆก็มีใครอีกคนพูดออกมาแทน บางโอกาสที่คุณรออยู่ ปรากฏขึ้นพร้อมกับอีกหลายชีวิตที่กำลังมองหาในทิศทางเดียวกัน ทั้งหมดนั้นไม่ได้มาจากความบังเอิญ แต่มาจากจังหวะเดียวกันของจิตที่สะท้อนถึงกัน เพราะเมื่อใจหลายใจสั่นในความถี่เดียวกัน จักรวาลจะไม่เห็นมันเป็นคนละชีวิต แต่มันจะเห็นเป็นหนึ่งสนามเดียวที่พร้อมสร้างรูปใหม่ร่วมกัน นี่คือช่วงเวลาที่พลังเริ่มกลายเป็นเหตุการณ์จริง ไม่ใช่ในความหมายของปาฏิหาริย์ แต่ในความหมายของความสอดคล้องที่กลายเป็นรูป สนามที่นิ่งเริ่มดึงดูดเหตุการณ์ เหตุการณ์เริ่มดึงดูดผู้คน ผู้คนเริ่มสร้างคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ต่อเนื่อง มันคือการขยับโดยธรรมชาติของพลังที่ไม่ต้องมีใครเป็นผู้นำ เพราะแรงขับไม่ได้มาจากคำสั่งของใคร แต่มาจากจิตรวมที่รู้แล้วว่าถึงเวลา และเมื่อจิตรวมรู้เวลา จักรวาลจะเริ่มเคลื่อนตัว โดยไม่ต้องรอการอนุญาตจากใครเลย ในจังหวะนั้น นักรบที่แท้จะไม่ตกใจ เขาจะเพียงยืนนิ่งอยู่ในศูนย์ของตน มองเห็นพลังที่เคยกระจัดกระจาย ค่อยๆกลายเป็นเหตุการณ์จริงในโลกอย่างเป็นระเบียบ เพราะเขารู้ว่านี่ไม่ใช่ผลของความพยายาม แต่มันคือผลของความนิ่งร่วมกันที่ส่งแรงสั่นสะเทือนออกไป ในระดับที่โลกต้องตอบกลับ วันที่ 208 เมื่อจักรวาลเริ่มขยับตามใจเดียวกัน เพราะหัวใจที่สั่นในความถี่เดียวกัน คือเสียงที่จักรวาลได้ยินชัดที่สุด เมื่อสนามรวมเริ่มนิ่งพอ จักรวาลจะเริ่มเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกับมัน ไม่ใช่เพราะมีใครสั่ง แต่เพราะพลังของหลายใจที่ตรงกัน ได้กลายเป็นรหัสเดียวกับจังหวะของจักรวาล จังหวะนี้เรียบ เงียบและลึก แต่เต็มไปด้วยพลังของการรู้โดยไม่ต้องคิด นักรบหลายคนอาจรู้พร้อมกัน โดยไม่ต้องบอกกันเลยว่าถึงเวลาแล้ว สิ่งที่ถูกสร้างในช่วงนี้ ไม่ใช่จากความตั้งใจของคนใดคนหนึ่ง แต่มันเกิดจากเจตนาที่รวมกันจนบริสุทธิ์ เจตนาที่ไม่ได้มาจากความอยาก แต่มาจากความพร้อม เมื่อเจตนาของหลายใจรวมกัน จักรวาลจะรับรู้มันเป็นคำเดียว และขยับตอบอย่างแม่นยำ คุณอาจเห็นสิ่งต่างๆ เริ่มปรากฏขึ้นในเวลาที่เหมาะสม อย่างน่าประหลาดใจ โอกาส งาน ความสัมพันธ์ หรือการร่วมมือที่แต่ละคนทำหน้าที่ของตนเอง แต่กลับสอดรับกันอย่างลงตัว ไม่มีใครบอก ไม่มีใครควบคุม แต่ทุกคนกลับรู้ว่ากำลังสร้างสิ่งเดียวกันอยู่ แม้อยู่คนละที่ คนละเวลา นี่คือสิ่งที่จักรวาลกำลังทำผ่านจิตรวมของความจริง มันคือการสร้างที่ไม่ต้องใช้เสียง แต่ขยับด้วยความถี่เดียวกันของความตั้งใจที่นิ่ง และทุกครั้งที่พลังนี้เกิดขึ้น โลกภายนอกจะเริ่มเรียงตัวใหม่ จากความสับสน สู่ความชัด จากความขัดแย้ง สู่ความกลมกลืน จากความแตกแยก สู่การสร้างร่วม เพราะจักรวาลไม่ได้ทำงานกับคน แต่มันทำงานกับจิตที่รวมเป็นหนึ่งในความจริง ในช่วงนี้นักรบจะไม่ถามอีกแล้วว่า เมื่อไหร่สิ่งนั้นจะเกิด เพราะเขาเริ่มเห็นแล้วว่ามันกำลังเกิดอยู่ เขาจะไม่พยายามนำ แต่จะเคลื่อนไหวตามแรงไหลของพลังที่รวมกัน อย่างมั่นคง อ่อนโยน และแน่นิ่งในใจ เมื่อใจของคุณนิ่งตรงกับใจของผู้อื่น และทั้งหมดนิ่งตรงกับจังหวะของจักรวาล สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจะมีชีวิตของมันเอง มาดูเทคนิค 3 เทคนิค ของนักรบในการเดินร่วมกับจักรวาล เทคนิคที่ 1 ฟังสนามก่อนฟังใจตัวเอง นักรบที่อยู่ในสนามรวมต้องเรียนรู้การฟังพลังหมู่ก่อนตัดสินใจ เพราะบางครั้งสิ่งที่ใจเราพร้อมแต่สนามนั้นยังไม่พร้อม วิธีการฝึกก่อนจะเริ่มทำสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับคนอื่น หรือพลังรวม ให้คุณหยุดหนึ่งจังหวะแล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้สนามรอบตัวกำลังนิ่งหรือกำลังเร่ง ถ้าสนามเร่งเกินไปให้คุณนิ่งเพื่อถ่วงสมดุล ถ้าสนามนิ่งเกินไปให้คุณขยับเล็กน้อยเพื่อเปิดทาง เพราะหัวใจของนักรบในสนามรวมไม่ใช่แค่การรู้ใจตัวเอง แต่คือการรู้จังหวะของใจหมู่ ตัวอย่าง เมื่อทีมของคุณยังสับสน แต่คุณพร้อมที่จะขยับ อย่ารีบผลัก ให้รอฟังเสียงรวมก่อน เพราะจังหวะที่ทุกคนพร้อมกัน จะส่งแรงไปได้ไกลกว่าเสมอ นักรบที่ฟังสนาม คือผู้ที่รู้ว่าเมื่อใดควรเป็นเสียง และเมื่อใดควรเป็นจังหวะนิ่ง เทคนิคที่ 2 ขยับจากศูนย์เดียวกัน ไม่ใช่จังหวะเดียวกัน ในพลังหมู่ไม่มีใครต้องเหมือนกัน แต่ทุกคนต้องขยับจากศูนย์เดียวกัน วิธีการฝึก ระหว่างทำงานหรืออยู่กับคนอื่นให้คุณหายใจลึกหนึ่งครั้ง แล้วระลึกในใจว่า ฉันจะเคลื่อนไหวจากศูนย์ ไม่ใช่จากอารมณ์ การขยับจากศูนย์เดียวกันหมายถึง คุณและคนอื่นอาจมีทิศทางต่างกัน แต่ทั้งหมดเกิดจากพลังเดียวกัน พลังแห่งความจริง ความสงบ และความเข้าใจ ตัวอย่าง ในวงสนทนาที่มีความเห็นต่าง ให้คุณพูดจากศูนย์ ไม่ใช่จากการปกป้องตนเอง จะเห็นได้ทันทีว่าเสียงของคุณกลับทำให้ทุกคนนั้นกลับมานิ่งได้ นักรบที่ขยับจากศูนย์เดียวกัน จะเปลี่ยนพลังของห้องโดยไม่ต้องเปลี่ยนใครเลย เทคนิคที่ 3 ปล่อยให้สนามสร้างต่อผ่านการมีอยู่ของคุณ เมื่อจิตของคุณและจักรวาลเริ่มสั่นในจังหวะเดียวกัน อย่าพยายามควบคุมให้ผลลัพธ์นั้นเป็นอย่างใจ เพราะพลังรวมที่แท้จะขยายต่อได้เอง หากคุณไม่บีบ วิธีการฝึกหลังจากทำสิ่งใดร่วมกับคนอื่นหรือโลกภายนอก ให้คุณถอยครึ่งก้าวในใจ แล้ววางมือในพลังนิ่ง ไม่ตัดสินว่าดีหรือไม่ดี แค่สังเกตว่าพลังยังคงหมุนต่อหรือไม่ ถ้ายังหมุน แปลว่าจักรวาลยังทำงานต่อ ถ้าหยุด แปลว่าคุณถึงจังหวะพัก เพื่อให้คลื่นลูกใหม่นั้นเกิด ตัวอย่าง หลังจากนำเสนอผลงานหรือสื่อสารสิ่งสำคัญ อย่าเร่งรอคำตอบ เพียงวางใจให้สงบ แล้วดูว่าสิ่งต่อไปเริ่มเกิดเองหรือไม่ เมื่อคุณปล่อยอย่างรู้ตัว พลังจะไม่หยุดไหล เพราะสนามยังใช้คุณเป็นทางผ่านอยู่ สรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่ 1 ฟังสนามก่อนฟังใจตนเอง หยุด1จังหวะเพื่อฟังพลังรวม เทคนิคที่ 2 ขยับจากศูนย์เดียวกัน หายใจลึกแล้วเคลื่อนไหวจากศูนย์แทนอารมณ์ เทคนิคที่ 3 ปล่อยให้สนามสร้างต่อ วางใจครึ่งก้าวหลังการกระทำ เมื่อใจของหลายคนเริ่มนิ่งในจังหวะเดียวกัน จักรวาลก็เริ่มขยับ สิ่งที่เคยกระจัดกระจาย เริ่มเรียงตัว สิ่งที่เคยเป็นแค่ความตั้งใจ เริ่มกลั่นตัวเป็นเหตุการณ์จริง ผู้คนที่ไม่รู้จักกัน เริ่มทำสิ่งเดียวกัน โดยไม่ได้นัดหมาย และโลกทั้งใบ เริ่มเคลื่อนไหวตามแรงเดียวกัน แรงของความสงบที่ตรงกัน นักรบในสนามรวม จะเริ่มรู้สึกว่า ฉันไม่ได้สร้างสิ่งนี้คนเดียวอีกต่อไป เพราะพลังที่เคลื่อนไหวในวันนี้ไม่ใช่ของใคร แต่มันคือพลังเดียวกันที่ไหลผ่านทุกใจ และรวมกันจนกลายเป็นแรงสร้างใหม่ของโลก นี่คือจุดที่พลังเริ่มแปลสภาพ จากความสอดคล้อง สู่การสร้าง จากการรับรู้สู่การปรากฏ คุณอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่า มือของคุณกำลังทำให้บางสิ่งเกิดขึ้น คำพูดของคุณกำลังเป็นแรงบันดาลใจให้ใครบางคนเริ่มต้นใหม่ หรือการเงียบของคุณกำลังเปิดทางให้พลังอีกชุดหนึ่งได้ขยับ และเมื่อใจของคุณนิ่งพอ จักรวาลจะเริ่มทำงานผ่านคุณ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย เพราะพลังที่บริสุทธิ์ที่สุด ไม่ต้องการผู้ควบคุม แต่มันต้องการผู้เปิดทาง มันไม่ต้องการเสียงที่ดัง แต่มันต้องการใจที่เงียบพอจะฟังว่า พลังนั้นอยากไปทางไหน เมื่อคุณหยุดพยายามจะเป็นเจ้าของพลัง คุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่า พลังนั้นกำลังเคลื่อนไหวผ่านคุณ เหมือนสายลมที่ไม่เป็นของใคร แต่เพราะคุณเปิดหน้าต่างมันจึงพัดผ่าน และทันใดนั้น สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณสัมผัสจะเริ่มสั่นในจังหวะเดียวกับโลก โดยที่คุณไม่ต้องคิดว่าฉันจะทำให้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะโลกไม่ต้องการให้คุณแบกมัน โลกเพียงต้องการให้คุณอยู่ในจังหวะเดียวกับมัน ในจังหวะนี้เอง นักรบจะไม่มองจักรวาลเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกอีกต่อไป แต่จะเริ่มเห็นว่าทุกการกระทำทุกคำพูด ทุกลมหายใจของเขา ล้วนเป็นช่องทางที่จักรวาลกำลังใช้เพื่อสร้างสิ่งใหม่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ เมื่อพลังไม่เพียงขยับ แต่เริ่มสร้างผ่านคุณจริงๆ วันที่ 209 เมื่อจักรวาลเริ่มสร้างผ่านมือของคุณ เพราะเมื่อใจนิ่งพอ จักรวาลจะไม่เพียงตอบ แต่เริ่มทำงานผ่านคุณ